เนี่ย ครับ
Happy New Year นะคร
Happy New Year ครัับ Happy New Year ครั
บ Happy New Year คร บ
บสวัสดีครับ
พร้อมบอกนะอ่ะไปกิ้นกับพี
ครับ
เอาดาวปีที่ห้าแล้วกับเซ็นทรัลเวิลด์เป็นไงบ้างกับบรรยากาศปีนี้
ก็เป็นปีที่ ห้า แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าสนุกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มาที่ได้มา Central World เนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศใหม่ๆตลอด อย่างปีเนี้ยก็ decoration ใหม่ๆหมดเลยเนาะ
ครับ ก็ผมว่ามันกลายเป็นสิ่งที่แบบเราเราตั้งตารอแล้วนะทุกๆปีอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าเราจะรู้ว่าสิ้นปีเหมือนกับว่าเราจะมาเข้าดาวน์ที่นี่เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาข้ามปีที่นี่เป็นเหมือน
อืม
happy moment กับกับแฟนๆกับทุกๆคนที่นี่อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นกลายเป็นวัฒนธรรมที่ตั้งตารอทุกปี
ใช่
ปีนี้ finale โชว์ปิดด้วย
ใช่ฮะ
เป็นไงบ้างกับบรรยากาศการโชว์ปีนี้
Finale
finale
พี่ชอบว่า Finale
โชว์ปิด
คำว่าอะไรนะ
ก็ Finale
แล้วตาตะเกีย
Finale
เออ
ก็เป็นโชว์ปิดยังไม่เคยโชว์ปิดเลยเนาะปกติเราจะเป็นแบบว่า
ใช่
เหมือนโชว์นี้เป็นโชว์แรกที่เป็นโชว์ปิด
ปกติ อ่า
อืม ยังไง
ยังไง
ครับ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกดีคือแบบผมว่าผมว่าหมายถึงว่าทุกครั้งที่ที่มาที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบ Times Square of Asia นะหมายถึงว่าบรรยากาศมันแบบทุกคนมารวมตัวกันตรงนี้แล้วก็แล้วก็สนุกสนานมีความสุขข้ามปีไปด้วยกันครับ
ครับ
มีเพลงพิเศษมาด้วยสำหรับปีนี้เมื่อกี้
มีเพลงพิเศษด้วย เป็นเพลงรัก
อ่าฮะ
เป็นเพลงอะไร
อ่า
ก็นี่ไงอภัสสึไง
ไม่ไม่ใช่เอาไม่ถึง
Die with a Smile สิ
อ๋อ เอาอีกเพลงหนึ่ง Die With a Smile
อ่า
ก็เป็นเพลงแบบเป็นเพลงแบบว่าพิเศษที่อยากมอบให้แฟนๆช่วงแบบว่าช่วง festive แบบเนี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ความหมายดีด้วยแล้วก็
ครับ
เราก็ตั้งใจโชว์กับเพลงนี้มาก
ครับ
อืมมีโชว์กับไอซ์กับเจเจด้วย
ๆ ใช่ครับ
สี่คนเป็นไงบ้างกับ
ฮัลโหล
หนูว่าเป็นการ ในรอบกี่ปีที่ได้ขึ้นเวทีโชว์กันทั้งสี่คน
ก็จริงๆในรอบน่าจะประมาณสี่
สี่สี่ห้าปี
สี่ปีห้าปีอะไรเงี้ยครับที่ที่ไม่ได้เพราะว่าเราเราสี่คนเคยโชว์ด้วยกันตอนนั้นเป็นเป็นช่วงโควิดเป็นก็คือโชว์ตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ไม่ได้มีคนมาดูอะไรเงี้ยวันนี้ก็โชคดีมีความสุขที่ได้มาโชว์ให้ทุกคนได้ดูครับ
เออ มีพวกเรา มีพวกเรามา
ที่มา
แต่แต่แต่เมื่อกี้ตอนพี่ขี่หลังหนักไหมลูก
ก็หนักนะฮะ หนัก หนักมาก
เดี๋ยวนะอ่ะยังไง
แล้วเขย่าทำไม
อ่าอ่าอ่า
จะเขย่าอะไรทุกอย่าง
อ่า
ก็มันแบบมันสนุกไงเพลงมันเป็นเพลงสนุกไง
อ่า
เพลงสนุก
ปีใหม่นะพี่
อ่ายังไงครับ
ไม่รู้ละหมดมุก
แต่ก็แต่กลับมาก่อนหน้านี้ก็ไปคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์
ใช่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างกับคอนเสิร์ตที่แบบเอออาจจะเป็นครั้งในรอบหลายเดือนนะสามสี่เดือนเป็นคอนเสิร์ตคู่กัน
ก็ พอต้นปีช่วงต้นปีที่ผ่านมาต้นปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็
ต้นต้น
ต้นปีที่ผ่านมา ไปเล่นคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ช่วงปีใหม่เหมือนกันแล้วก็แบบเหมือนมาจบที่สิงคโปร์ก็รู้สึกว่าเออ
อ่าฮะ อ่า
ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ใหม่ๆดีครับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆที่แบบเหมือนได้กลับไปเจอแฟนๆด้วยที่ต่างประเทศเพราะว่าเหมือนงาน Music Fest อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ได้ไปเจอแฟนต่างประเทศเนาะช่วงในปีที่ผ่านมาครับ
กินเป็นไงบ้างกับ ที่สิงคโปร์
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นโชว์แรกตั้งแต่ อ่าหลังจาก Double Trouble อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้โชว์เลยแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้ร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยพอพอกลับมาร้องเพลงก็ก็ตื่นเต้นแล้วก็ซ้อมซ้อมค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับใช่
อ่าฮะ อ่าฮะ หลายคน ชมว่าไม่ไม่ไม่เสียทีไปสามสี่เดือนอยู่อังกฤษ speak คือเก่งมาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่กลับมาก็คือเราก็ป่วยเลย
ป่วยเลยครับกลับมาก็ไข้หวัดใหญ่
เออ อ่าฮะ
บุกก็หยุดงานไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
อ่าฮะ
มีเวลาเหลือนิดเดียว <laughs> แต่ที่มันสั้นอยู่แล้วก็เหลือนิดเดียวอะใช่
เออ เอาเป็นไงบ้างพอช่วงเขาป่วย อ่ะพี่
เขาไม่เห็นจะสนใจเลยเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปพี่
เออ
ปีนี้พี่เลิกไร้สาระละ
อ่า
พี่จะเป็นคนแบบจริงจังละ
อ่าอ่า
อ่ะ รู้สึกยังไง
อ่า
คนที่ไม่ดูแลตัวเองอ่ะพี่หนุ่ม
อ่า
เขาต้องป่วยแบบนี้ไม่ธรรมดาแหละ
อ่า
อ่า
แล้วก็จะมาแบบว่างอแงนู่นนี่
อ่า
มีโมเมนต์งอแงด้วยเหรอคะ
งอแงสุดๆพี่
อ่า
งงไงยังไงงงไงยังไง
ป่วยอย่างงู้นป่วยอย่างงี้ปวดตัวอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้น
อ่าฮะ
งอแงหรืออ้อนคะงอแง
ก็ใช่ไง
งอแงงอแงไม่เป็นไรครับก็คือเขากลับมาคือน่าจะพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็กลับมาก็คือวันแรกทำงานเลยแล้วก็
แล้วก็เรียบร้อยเลยครับหยุดยาว
แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าป่วยนิดหน่อย
ไม่มีผมก็กลับมาผมยังไม่ได้ไม่ได้ไปทำกิจกรรมบันเทิงอะไรเลยผมทำแต่งานแต่งานแล้วก็รักษาตัวป่วยอยู่ที่บ้านนั่นเองครับพี่
แต่พี่
แล้วแล้วตอนป่วยแล้วตอนหายป่วยไปยังไงคะเพราะว่าเขาพีพีเขาประกาศลั่นเลยว่าหายป่วยแล้วจะไปก่อ
เออ
ไม่เห็นเขาจะมาเลยเห็นเขาไปโผล่แต่พวกสถานอโคจร
อ่า อุ๊ย ยังไง
พูดเรื่องอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย
อ่า
อ๋อนี่ปีใหม่แล้วเหรอคะเนี่ย ผู้สวยมาก
ฮะ ผู้สวยมาก
ไม่เป็นเรื่องอ่า
อันนี้คือแสดงให้ดูว่าวันนั้นทำอะไรอย่างนี้เหรอ
ได้ อ่า
วันนี้กอดแบบว่ากอดเล่นๆเฉย
อ่า
ๆวันน่าจะกอดแบบนี้
อ่า
แต่ตอนเขากลับมาเขาบอกว่าไม่มีของขวัญมาให้แต่ตัวเขามีของขวัญเลยนะ
เนี่ยผมมาเป็นของขวัญอยู่ตรงนี้แล้วไง
อ่า
ของขวัญปีใหม่ด้วยเนี่ยเห็นไหม
อ่า
ดีใจมาก
เห็นไหม ใครก็ต้องดีใจ
ดีใจมาก
ใช่ไหม
พี่แกะดูยังของของขวัญเนี้ย
เดี๋ยวเขาแก่ก่อนนะ ก็ ก็ดีใจครับเขากลับมาก็คิดถึงเขาเหมือนกัน
นะครับ
ในรอบปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับเรากับปีถึงถึงปีนี้แล้วกับความสำเร็จที่ยังมีมาต่อเนื่องสำหรับบิวกิ้นพีพี
ก็ดีใจนะครับดีใจมากๆแล้วก็เหมือนมันเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนจริงๆครับแล้วก็ ดีใจมากๆที่เหมือนแฟนๆอ่ะหลายๆคนอ่ะเดินทางกันมายาวนานมากเนาะห้าปีแล้วพี่รู้สึกว่าแบบเวลามันผ่านไปเร็วมากๆแต่ว่าทุกคนยังให้การ support เราเหมือนวันแรกเลยแล้วก็ยังเป็นความรู้สึกที่ที่มันเป็นความสุขให้พีในทุกๆวันอยู่
คิดยังไงบ้าง
ผมว่าผมว่าจริงๆปีที่แล้วก็เป็นปีที่ ที่ค่อนข้าง ผ่านอะไรหลายอย่างเนาะสำหรับเราสองคนอะไรเงี้ยมีอย่างของผมเนี่ยผมมีมี Tempo Tour
อ่าฮะ
มีอย่างเรามีคอน Double Trouble ด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นคอนคู่ครั้งแรกที่เราได้ทำด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าปีแล้วเป็นปีที่ที่สุดยอดมาก แล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นปีที่ดีขึ้นไปอีกสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนเช่นกันที่ที่ อ่าให้การ support เราสองคนมาตลอด แล้วก็หมายถึงว่ามอบมอบความหวังดีความรักให้เราตลอดนะขอบคุณมากครับ
เอ้า
ทำไมอ่ะ
นี่คุณบอกครับมีคุณบอกว่าพีบอกว่ายังไงจะทำงานกับพี่ตลอดไปขาดยังไงก็ขาดเขาไม่ได้
ต่อหน้าไม่เห็นจะพูดเลย
อ่า
แต่คุณกินได้เห็นไหมคะเห็นเห็นบ้างไหม
เห็นนะพี่
แล้วทำไมพี่ขยี้หนูอยู่คนเดียววะ ทำไมพี่ไม่ขยงขยี้อะไรเขาบ้างอ่ะ
อ่าเออเออ
ก็หนูเป็นพวกออกตัวแรงไง
อ่า
หนูก็ดีใจที่มีเขาในชีวิตไงหนูก็อยู่กับเขามานานแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออขาดเขาไปหนูก็คงเสียใจ
อ่า
อ่า
เลือกได้หนูก็ไม่อยากขาดเขา
อ่าอะไรอย่างเอ็มยิ่งยังไงคะ
ก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันผมว่าเรา
ไม่เห็นจะพูดเลย
อ่าพูดเลยพูดเลยพูดเลย
ผมว่าหมายถึงว่าเราเราแบบ รู้จักกันมาหมายถึงว่าเกือบจะสิบปีแล้วสิบปีแล้วเนาะหมายถึงว่าก็แล้วผมว่ามันเป็นสิบปีที่ที่มันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าก็
อ่า อ่า อ่า
ดีใจมากๆที่ที่ที่เขา เนี่ยอย่างเขาดาวก็ยังมาเจอกันอยู่เหมือนเดิมทุกปีอะไรเงี้ยเป็นคนที่ที่ อยู่ในเส้นทางของชีวิตของกันและกันอะไรเงี้ย
กลับไปที่สิงคโปร์อีกนิดนึงที่ลืมไปกลายเป็นมีมมากชุดของพีพีที่สิงคโปร์
ครับ
ยังไงครับบิวกิ้นขอหนึ่งคอมเมนต์
ก็เหมือนเอาเชือกมารัดไปซ้อนไปซ้อนมาคาด นิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
เออ
มันเป็นดีไซน์
เออ
เพราะว่ามันไปเล่นที่ชายหาดเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
มันเป็นดีไซน์
ก็เลยต้องแบบว่า ต้องใส่แบบ ชุดว่ายน้ำพี่แต่งตัวตรงธีม
อ่า
เออ
อืม
แต่เซ็กซี่มากเลยนะพี่
ก็ชุดว่ายน้ำแบบพี่หนุ่มแบบว่ามันก็แบบ ชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มีถุงมือแล้ว
อืม
อ่า
ตอนคือกินเห็นครั้งแรกบนเวทีเลยนี่เลยหรือว่าแบบ
เห็นเห็นก่อนครับเห็นก่อนเห็นก่อน
อ่ายังไงบ้างคะ
ผมก็งงนะเหมือนกันนะว่านี่มันชุด
งง
คือผมเห็นตั้งแต่มันเป็นชุดที่เขายังไม่ได้ใส่เลยเงี้ยก็งงว่า
อ่า
เอ๊ะ อันนี้มันมันคืออะไรเนี่ยมันมันคือชุดเหรอหรือมันคืออะไรมันแบบมันเหมือน เหมือนหนังยางแบบรัดคอสไปคอสมา
เราคิดมาว่าเอ้ยใส่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรนะฮะ
เราคิดไหมว่าเอ้ยจะใส่ยังไงเอามา
ไม่ก็ไม่รู้ว่าใส่ยังไงเหมือนกันนะหมายถึงว่าไม่รู้เขายัดเข้าไปได้ยังไง
เออ
แล้วพอหลังจากที่เห็นแล้วพอมาอยู่บนตัวพีพีล่ะ
เออเป็นไงมัน perfect มาก
พอทุกคนเขาชมมาก
ก็ก็ก็
เออเขาชมมาก
ก็แปลกตาดีอะแปลกตาดีอะไรนะฮะ
สวยไหมคะ
เขาเขาสวยด้วยตัวเขาอยู่แล้วชุดเป็นส่วนประกอบ อะไร ปีใหม่พูดจาดีๆได้แล้ว
แปลกๆปีนี้แปลกๆ
พูดจาดีๆได้แล้วปีใหม่คนใหม่ New Year New Me
พูดดีตลอดคิดถึงเธอฉันก็พูด
อ่า
บอกรักเธอกี่รอบแล้วฉันพูดไปกี่รอบแล้ว
อ่า
เขาพูดอย่างนี้เหมือนอยากได้ยินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบ แสดงออกทางการกระทำมากกว่าครับ
เอ้า
ทุกคนช็อต
ทุกคนช็อต feel ช็อตช็อต feel
อะไรนะฮะ
โอ้
ไม่ผมเป็นเป็นเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัว
เหรอ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่แต่เมื่อกี้พี่บนเวทีพีพูดว่าอยากไม่อยากโสดแล้วนะ
อะไรนะฮะ
พี่บอกว่าไม่อยากโสดเลยนะปีใหม่อะ
เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละพี่
คนยังไง
ก็คนที่ไม่อยากโสดอะ เป็นยังไงตีความเอาเองเขาคนฟังเขารู้เขาคิดเอาเอง ไม่ต้องบอกหรอกนะ
ปีไหนหนูก็รักเขาอ่ะ
อ่าผมก็รักเขาเหมือนกันเออ
สวยงามสวยงาม
เออ
แค่นี้แหละเหรอ อ่ะกอดกันดี
อ่ะ
เอา
อะไรนะ
คุณบอกว่าถ่ายไม่ทันนี่
ฮะ ถ่ายไม่ทันเหรอฮะ อ่าเดี๋ยวพี่รบกวนส่งให้เพื่อนหน่อยนะฮะกล้องข้าง
ถ่ายไปทันเลย ของดีคือมีครั้งเดียว
ๆอ่าใช่จ้ะ
งั้น
ถ่ายรูปดีกว่า
อ่าอ่าสุดท้ายแล้วก่อนจะถ่ายรูปอวยพรปีใหม่คุณไทย
อ่า อ่ะ
อ่าโอเค
นิดนึงอ่า
ครับ อ้าวเฮ้ยเข้ามาหมดจริงจังอ่ะพี่พีจั่วสิ
ก็ Happy New Year นะครับผมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนที่ดูอยู่นะครับผมมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ใครเดินทางตอนนี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับทุกคนนะครับผมขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยตรงนี้นะครับอยู่ด้วยกันมาห้าปีแล้วโอ้โหน่ารักเหมือนเดิมเลยครับผมก็ Happy New Year นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ครับก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคน เจอในสิ่งดีๆนะครับผมแล้วก็อยากได้อะไรก็ขอให้ ได้อย่างที่อยากได้นะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆจริงๆขอให้เจอแต่เรื่องดีๆเจอแต่ความ ดีๆ
ความปัง
นะครับผมความปังความจึ้งมีอะไรอีกมีศัพท์อะไรใหม่ๆอัปเดตไหม มีศัพท์อะไรใหม่ๆอ่ะ
นี่มันมีห้อง
ห้อง
สับสับสับ
สับสับสับ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ขอให้ทุกคนเสิร์ฟ สับสับสับ
ไม่
อะไรอีกฮะ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ขอให้ชีเสิร์ฟในปีนี้นะฮะอ่า มีอะไรปะ มี
จริง
มี ขอให้ทุกคนฮอป
ฮอป
ขอให้ทุกคนฮอป
เหยินเหยิน
แล้วก็ แล้วก็ทุกคนเหยิน แล้วก็ทุกคนก็เป็นชีเสิร์ฟกันให้หมดนะครับผมในปีนี้ไอ้นะฮะ มันใจนั่นด้วยขอให้ทุกคนอ่ะจะมันใจนั่น
เดี๋ยวมาเจอนั่น
คืออะไรหมายความว่าอะไร
ก็เดี๋ยวมาเจอนั่นนะมันเป็นแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันแปลว่าอะไร มันใจนั่นนะทุกคนมันจะไอ้นั่นนะคะ
จบด้วยชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟค่ะชีเสิร์ฟ
เออ Oopsie daisy อ๋อนี่อะไร
อ่ะพี่หวานเข้ามาด้วยกันเลย
มาชีเสิร์ฟหน่อยเร็ว
ชีเสิร์ฟแปลว่าอะไร
ก็แบบว่าเหมือนแบบเวลาเราแบบ เอ้ยสมมติเราเต้นสวยๆกับอาชีเสิร์ฟแล้วอย่างเงี้ยอ่า
อืม
อะไรอย่างงี้ เข้าใจปะ
ชีเสิร์ฟคือเต้นสวยๆ
ไม่คือมันเราจะแบบมันเป็นแบบเออยากอะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
โอเค โอเคนั่นแหละครับขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ชีเสิร์ฟสำหรับทุกคนนะครับ
เออ ฮอปด้วยฮอป
ฮอป ฮอป
เยินเยิน
เหยินครับอันนี้รู้ละอันนี้อันนี้รู้ละอ่า
โอเคครับ
โอเคครับชีเสิร์ฟนะครับทุกคน
ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟนะครับ ชีเสิร์ฟนะ ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
พี่หวานเจี๊ยบชีเสิร์ฟละ
อ่า
เอ้ยเห็นปะ
มันแปลว่าอะไร โอเค
โอเคครับ
อ่าถ่ายรูปค่ะลูกเซ็นเซอร์ครับ อะไรเอาค่ะ
มาใจนั้น
อะไรมาเลยเนี่ย
แบบเสิร์ฟชีเสิร์ฟ เชิดเชิด
รอยัง แม่ถ่ายให้ไอยพี่ถ่ายให้แม่ถ่ายให้ พี่ถ่ายให้พี่สาวถ่ายให้นะ
ชีเสิร์ฟ
ชื่ออะไรลูก อาโป
อ่ะชีเสิร์ฟซ้ายหน่อย
อ่าอาซ้ายหน่อยลูก
อ่ะชีเสิร์ฟแล้วอะไรเงี้ยเห็นปะอ่า
หมายถึงว่าทำให้
เอออย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะไปขวา
อ่า
อ่า
อ่ะชีเสิร์ฟละ
ชีเสิร์ฟทางนี้ชีเสิร์ฟ
เออ
เอาเร็วเร็วโอ้โหเลย พี่พี่มีคนถ่ายให้อยู่แล้ว
นะคะ หนึ่งสองสามสองสามโอเคค่ะ นะคะหนึ่งสองสามค่ะ
อันนี้เลยเหรออ่ะกิ้งกิ้งมีของนี้ลูก
อ่ะกลับไปกลาง
อ่า
อ่ะเสิร์ฟละ
เสิร์ฟเสิร์ฟโอเค
จีเสิร์ฟจีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟอะไรนะฮะ
เสิร์ฟเมื่อกี้ที่หายไม่ทัน มาใจนะ
<laughs> ไม่เข้าใจเลยเนี่ย
อ๋อขอนี้ด้วย
อ่าโอเคเรียบร้อย
อ่า
อาโปอะไร
Happy New Year ชีเสิร์ฟนะปีนี้ ชีเสิร์ฟนะ
นี่ลูกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามน่ารักโอเค
ชีเสิร์ฟนะครับ
เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะ
อ่า hop hop นะ hop hop
โทรศัพท์เขา
น่ารัก
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะวันนี้ปีใหม่นะคะ
เสิร์ฟซ้ายก่อนเสิร์ฟซ้ายก่อน
เสิร์ฟซ้ายก่อน
อ่ะเสิร์ฟซ้ายอ่ะเสิร์ฟนี่
อ่ะเสิร์ฟซ้ายก่อนเสิร์ฟซ้ายก่อน
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ
ฮอปฮอป
hop
เหยินเหยิน
ฮะไม่ใช่เหรอ
เยียนะคะ
Happy New Year นะครับ
Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ